การมีอายุยืนยาวถึงร้อยปี ถือว่าเป็นเรื่องราวชีวิตที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ และยิ่งเป็นคนที่มีอายุร้อยปีที่มีกำลังวังชา คิดอ่านเขียนไม่หยุดนิ่ง จากประสบการณ์คนระดับผู้นำประเทศยิ่งน่าทึ่ง นั่นคือเรื่องราวชีวิตของนายมหาธีร์ โมฮัมหมัด อดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยของมาเลเซีย ที่ยังคงโลดแล่น พยายามผลักดันสังคมที่เขาต้องการเห็นครับ เดินทางมาแล้วครบร้อยปีในชีวิต นายมหาธีร์ โมฮัมหมัดยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าทำงานของเขาต่อไป
Saya mohon maaf kerana semalam
อดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียสองสมัย
saya tak dapat bersama
แจ้งข่าวการเข้าโรงพยาบาลในช่วงวันเกิดร้อยปีจากอาการเหนื่อยล้า
kita ada fikir yang mana banyak bubu orang
ตอนนี้หายดีแล้ว
yang
พร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิต
dan terpaksa
นั่นก็คือการทำงาน
berehat
ผ่านตำแหน่งงานผู้นำประเทศมาสองสมัยรวมเวลายี่สิบสี่
dan doktor di hospital
ปี ชีวิตในวัยร้อยปีของเขาจึงไม่ใช่ชีวิตบั้นปลายเพื่อการพักผ่อนแต่ยังคงอุทิศให้กับการทำงาน
saya kira tapi uh, baliklah sekejap saja dia.
นายมหาธีเกิดในครอบครัวชนชั้นกลาง ต่างไปจากผู้นำทางการเมืองส่วนใหญ่ เขาเป็นแพทย์ชาวมาเลคนแรกที่เปิดคลินิกเอกชนได้ในบ้านเกิด แล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์การทำงานช่วยเหลือ และรับรู้ปัญหาของผู้คนเพื่อทำงานการเมือง ซึ่งเริ่มต้นในช่วงที่ญี่ปุ่นยึดครองบริติชมาลายาในเวลานั้น จากแพทย์ชนบท เขาได้เริ่มต้นลงสู่สนามเลือกตั้ง ได้เป็นสสสมัยแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จนต่อมาเติบโตในพรรคอัมโน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ครองตำแหน่งถึง ยี่สิบสอง ปีในสมัยแรก เป็นผู้นำที่ยาวนานที่สุด เขาได้นำพามาเลเซียเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ จากประเทศเกษตรกรรม ทำสวนยาง ปาล์มน้ำมันและเหมืองแร่เป็นหลัก มุ่งสร้างชาติไปสู่ความทันสมัย ด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรม ยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองที่มีสัญลักษณ์โดดเด่นมากมาย ตั้งแต่การสร้างปูตราจายาเมืองหลวงแห่งการบริหาร หนึ่งในโครงการลงทุนขนาดใหญ่ สัญลักษณ์ของมาเลเซีย รวมถึงตึกแฝดปิโตรนาส ที่ตอกย้ำการเป็นบิดาแห่งการสร้างความทันสมัยของมาเลเซีย และความภาคภูมิใจของชาติอีกอย่างหนึ่งคือรถยนต์โปรตอน ทำให้มาเลเซียกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของภูมิภาค เสือตัวที่ห้าของเอเชีย บนเวทีโลกนายมหาธีร์เผชิญหน้ากับมหาอำนาจตะวันตกบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นกรณีสงครามอิรักและความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ในวิกฤตต้มยำกุ้ง เขาปฏิเสธ ไอ เอ็ม เอฟ เพราะไม่ต้องการสูญเสียเอกราชทางเศรษฐกิจ ในปี สองพันสาม เขาตัดสินใจก้าวลงจากตำแหน่ง ที่เชื่อกันว่าเป็นการสิ้นสุดบัลลังก์อำนาจที่ยาวนาน แต่แล้วในปี สองพันสิบแปด เขาหวนคืนสู่การเมือง ชนะการเลือกตั้งเหนือคู่แข่งผู้เป็นศิษย์ทางการเมืองอย่างนายนาจิบราซัก กลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เจ็ด และเป็นหัวหน้ารัฐบาลที่มีอายุ มากที่สุดในโลกใน
Jangan lupa dilarang tutup.
เวลานั้น ด้วยวัย เก้าสิบสอง ปี
Gelaran ini hanya diberikan.
จากผลงานที่น่าจดจำเรื่องการสร้างชาติ นายมหาธีก็มีเรื่องให้ถูกวิจารณ์ เรื่องการเป็นผู้นำอำนาจนิยม กดทับเสรีภาพพลเรือน และรวมศูนย์อำนาจการบริหาร โดยเฉพาะประเด็นขัดแย้งกับนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ที่ในอดีตเคยถูกวางตัวให้สืบทอดตำแหน่งทางการเมืองจากเขา แต่เมื่อความคิดเห็นแย้งกัน จึงใช้กฎหมายจับกุมนายอันวา ด้วยข้อหาการมีสัมพันธ์ทางเพศระหว่างเพศเดียวกัน ก่อนที่จะมาจับมือกันอีกในภายหลัง ในปัจจุบันนี้ที่ได้ผ่านห้าทศวรรษงานการเมืองนายมหาธีร์ยังมีเสียงท้วงติงในหมู่ชาวมาเลเซียบางส่วนว่ามีจุดยืนชาตินิยมมาเลที่กำลังทำลายคุณูปการที่สร้างมา เช่นการตั้งพันธมิตรทางการเมืองที่เรียกว่าขบวนการแผ่นดินแม่ มุ่งเน้นสิทธิและบทบาทนำของชนชาติมาเลมากเกินไป จนกลายเป็นจุดปริแยกในสังคม แทนที่จะใช้บทบาทรัฐบุรุษประสานชนชาติต่างๆที่หลอมรวมเป็นมาเลเซียในปัจจุบันให้แข็งแรง
Boleh doktor
สำหรับคนรุ่นราวคราวเดียวกับนายมหาธีร์
dan saya boleh boleh teruskan cara hidup saya lah,
ยากที่จะแข่ง เรื่องสุขภาพ ความแข็งแรงกับเขา
iaitu
เคล็ดลับสุขภาพดีร้อยปีมาจากพื้นฐานด้านวินัย
When we took over,
นิสัยการกินอาหารด้วย หลัก
D O J
ควรกินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อ
was
กิน
uh, we
ดังนั้นจึงกินแต่พอดีจนเป็นวิถี รักษาน้ำหนักตัวคงที่ สามสิบ ปี และเข้มงวดเลือกอาหารที่ไม่ทำลายสุขภาพ นอกจากทำงานไม่หยุดนิ่งกล้ามเนื้อเคลื่อนไหว ก็ยังต้องอ่านและเขียนหนังสือเป็นประจำให้สมองฉับไว เพื่อที่จะได้แก่ตัวอย่างมีคุณค่า ในการฉลองวันเกิดร้อยปีที่สำนักงาน
Oh, maaf, dan semalam saya
พอสิ้นเสียง เพลงวันเกิด
dah dapat bersama
เขาก็ตัดบทด้วยประโยคที่ว่า
D O J kita ada P E yang mana banyak ribu orang.
เอาละ กลับไป ทำงานกันต่อ